ถ้าหากมันเหลือแค่ความผูกพันฉันว่าเราควรจะ
นี่หรือคำพูดของคนเคยรักกัน โยเกิร์ตต้องเข้มแข็งแค่ไหน ถ้าเราเคยเป็นภรรยาแล้ววันเวลาเปลี่ยน เจออดีตสามีมาพูดว่าที่ตอนนั้นตัดสินใจแต่งงานเพราะแรงกดดัน
คิดให้ดี อย่าตัดสินใจเร็ว
ค่ะ
ผมพลาดมาแล้ว
แต่พอย้อนฟังคลิปที่พูดในวันวิวาห์คือสวนทางกันมาก
น่าจะเป็นคนนี้แหละที่เราอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกัน มันก็เลยเป็นที่มาของไอ้ตอนคุกเข่าขอแต่งงานที่มัลดีฟส์
ทำเอาชาวเน็ตพากันตั้งคำถามว่าเคยจำสิ่งที่พูดไว้ได้บ้างไหม ที่ผ่านมาตั้งแต่จบความสัมพันธ์โยเกิร์ตไม่เคยปริปากให้ร้ายใครเลยสักคน มีแต่ยินดีที่พีเคมีรักใหม่และยังคงปรารถนาดีกับเขาเสมอ
เอาจริงๆ จากหัวใจเลยรู้สึกดีใจกับเขาด้วย ดีใจกับเขาจริงๆ ถ้าเขามีคนที่แบบเข้ามาดูแลทำให้เขามีความสุข
เธอเป็นผู้หญิงที่สวยและเก่งมากแถมทัศนคติยังดี นิ่งสยบทุกอย่างจริงๆ 12 ปีที่ผ่านมาโยเกิร์ตทำหน้าที่ภรรยาอย่างเต็มที่ พอวันที่รู้ว่าอีกคนไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน เธอก็พร้อมจะเดินออกมาในทันที
ไม่อยากใช้คำว่าเสียดาย เรารู้สึกว่าเราเต็มที่ กับทุก step ใน relationship เราเต็มที่ในทุกเรื่อง ไม่ได้รู้สึกเสียดาย
จากตอนที่แต่งงานกับพีเคเคยได้ยินว่าทั้งคู่ไม่อยากมี baby อยากไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน แต่พอโสดปุ๊บโยก็ไปฝากไข่ทันที สรุปแล้วคือฝ่ายหญิงคงอยากมีลูกมานาน แต่พออีกคนไม่อยากก็ต้องยอมเพราะชีวิตคู่ต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ล่าสุดๆเลยเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะ ก็10กว่าเดี๋ยวรอคุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็เป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอ happy
โดยในวันแต่งงานพีเคก็ยังเคยชื่นชมเลยว่าที่ตกหลุมรักโยเกิร์ตก็เพราะว่าเธอเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายและไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ซึ่งเราก็ได้เห็นแบบนั้นจริงๆ ขนาดปัจจุบันโยก็ยังพูดถึงเขาแต่ในด้านดีๆทั้งนั้นแทบไม่ลง detail ในเรื่องของคนสองคนเลย เธอให้เกียรติอีกคนมากๆ ขนาดที่พีเคก็ได้ให้บทเรียนจากการแต่งงานเอาไว้แบบจี๊ดๆว่า แนะนำคนที่จะแต่งงานให้แยกกระเป๋าเงินให้ชัดเจน ถ้าจะให้ใครคนใดคนหนึ่งดูแลเงิน ก็ต้องรู้ว่าเงินของเราอยู่ที่ไหน อย่าตัดสินใจเร็ว เพราะผมเคยพลาดมาแล้ว แต่ก็ไม่ขอโทษใครนอกจากตนเองที่ปล่อยให้ใจเหลิงไป
แนะนำคนที่กำลังจะแต่งงาน
ค่ะ
แยกกองเงิน คือถ้าเกิดจะให้ใครคนใดคนหนึ่ง ดูแลการเงิน เราต้องดูด้วยว่าเงินของเราอยู่ไหน
ส่วนเรื่องของความรักครั้งใหม่กับมีเรียนไม้สาวสวย พีเคก็บอกเลยว่าเต็ม 10 ให้ 12 เพราะมีเรียนนี่แหละที่ทำให้เขามีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไป เธอเป็นคนเก่งเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ด้านชาวเน็ตก็พากันย้อนคลิปสัมภาษณ์ในวันวานระหว่างพีเคและกะละแม ที่พีเคเคยรั่นเอาไว้ว่าจะไม่คุยกับแฟนเก่าทุกคนจนกะละแมต้องสวนกลับว่าเขาไม่คุยกับแกหรือเปล่า แถมยังทิ้งท้ายว่าตั้งแต่แยกกับคุณไปฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ
แฟนเก่าที่คุณเลิกไปทั้งหมดไม่มีใครคุยกับคุณเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ผมเลือกที่จะไม่คุยเองครับ
ฉันว่าผู้หญิงเขาไม่เลือกคุยกับแกมากกว่า
เช่นเดียวกับโยเกิร์ตที่ตอนนี้คือปังมาก งานรุมล้อมไม่ขาดสายออร่าความสวยสะพรั่งสุดๆ เชื่อว่าอีกไม่นานเธอต้องมีคนดีๆ เข้ามาดูแลหัวใจและสร้างครอบครัวไปด้วยกันแน่นอนค่ะ